ผิดหวังเลยค่ะ เซ็นง่าย อนุมัติไว เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ออกได้ สวัสดีค่ะ แอลนะคะ วันนี้นะคะเจอกันที่เต็นท์สมบัติอีกแล้วนะคะ เต็นท์ของเรานะคะไม่ได้มีแค่ Isuzu ค่ะ กับ Toyota นะคะ แต่เต็นท์ของเรามี Ford ด้วยค่ะ ฟอร์ดคันนี้นะคะเพิ่งมาใหม่เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Ford Ranger ค่ะ เครื่อง 2.2 เป็นตัว XLT นะคะ เป็นตัว High Rider ค่ะ ปี 2018 เป็นยังไงมาดูกันค่ะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ รับโทรศัพท์ได้ เกียร์คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำค่ะ เข้ากับคอนโซลสีดำเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ภายในนี่กว้างขวางค่ะ นั่งสบาย คนนั่งข้างหลังไม่อึดอัดค่ะ ขาไม่ชนกับเบาะคนขับแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัว XLT เลยค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้รอบค่ะสำหรับสาวก Ford Ranger นะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาแค่เพียง 515,000 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่เต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เต็นท์ของเรานะคะมี 2 สาขาค่ะ สาขาตะคำเอนแล้วก็สาขาท่าม่วงค่ะ หรือใครไม่สะดวกเข้ามานะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 089-8367988 ค่ะ หรือใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูได้ที่เพจรถมือสองรถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์ กาญจนบุรีนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสมบัติคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ มาที่เต็นท์เรานะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เซ็นง่าย อนุมัติไว เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ออกได้ทุกอาชีพมาเซ็นที่เต็นท์เราเลยค่ะ